ตบมือเพราะว่าเราเสร็จการประชุมแล้วนะครับ
อ่า อ๋อเป็นการถ่ายทำใช่ไหม
พี่ชาญ พี่พลนะครับแล้วก็พี่เอกนะครับ
อ่า ครับ
วันนี้มาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะ
เป็นครั้งที่
สอง
สาม
เท่าไหร่แล้ว
อ๋อสอง ครั้งที่สาม
<laughs> ครั้งที่สามเออ
ครั้งที่สาม แล้วถ้ารวมซูมด้วยก็ครั้งที่สี่แล้วนะ
ครั้งที่สี่
อ่าใช่
โอเควันนี้เราตัดสินใจนะครับ ในการร่วมเดินทางกับ Academy ใหม่ที่สุด
อืม
นะ ล่าสุดของเมืองไทย
อ่า
นะ และในอนาคตมันคงจะไปทั่วโลกได้
ครับ
นะ เพราะมันเป็นการทำคอร์สออนไลน์นะครับอยากให้ฟังความรู้สึกของพี่ชาญสักนิดหนึ่งว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
สรุปนิดหนึ่งสั้นๆ
ก็ต้องขอบคุณโค้ชเอกนะครับ ที่วันนี้ตั้งแต่ จำความได้นะ เติบโตมาได้แต่เป็นโค้ชคนอื่นเขา แต่ยังไม่มีโค้ชของตัวเอง วันนี้รู้สึกเป็นนิมิตหมายดีที่เราจะมีโค้ชทำบางสิ่งบางอย่างที่เรา อยากจะทำแล้วก็จะทำให้มันดีที่สุดแล้วแล้วเพื่อ
โอ้โห
ว้าว
โลกใบนี้ให้สวยงาม
โอ้โห
อ่า
งั้นใครที่ติดตามพี่ชาญอยู่จะปรับลุคแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ
ครับ
ฮะ
หรือทำในสิ่งที่เคยบอกให้เขาทำแต่เราก็ไม่ได้ทำ
ไม่
ครับอ่า
<laughs> คราวนี้แหละ คุณน่ะทำ
อืม
<laughs> คือเราเนี่ยเป็นคนทำ คุณน่ะทำนะอะไรอยากจะให้เกิดอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
อ่ะพี่พล
ก็ต้องขอบคุณพี่ชาญ เรืองรุ่ง
อืม
นะครับ ผู้บริหารของ แม่ศรีเรือนเป็นร้านอาหารอร่อยนะฮะแล้วก็มีนวัตกรรมมากมายนะครับที่จะนำเสนอกับทุกท่านแต่ที่สำคัญตอนนี้เรากำลังจะ สร้าง Academy นะซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยได้เรียนรู้นะฮะวิธีการบริหารร้านวิธีการจัดการทำยังไงให้ประสบความสำเร็จชื่อของ ชาญเรือน Academy เราก็จะติดตาม พี่ชาญ เรืองรุ่ง
โอเค
ติดตาม
คุณเอก
พี่เอกนะโค้ชเอก
โค้ชพี่เอก
โค้ชพี่เอกอ่าโอเคครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ยังมีอะไรให้ชมอีกต่อไป
ครับ
คอยติดตามดีๆว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับพี่ชาญแล้วเราสองคนก็จะคอย นะ
ผลัก
ผลักและดันให้พี่ทำในสิ่งที่พี่ไม่เคยทำโอเค
<laughs>
ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็กล้าฝันและกล้ากล้าลุยกันต่อไป
ครับ ครับ
ปีนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แหละ แต่เราต้องดีขึ้น
ครับ
ครับ โอเค บ๊ายบายทุกคนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ